พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยคดีหมอดูฮวงจุ้ยคนหนึ่งหลอกดูดวงให้ทำพิธีแล้วก็ขายวัตถุมงคลซึ่งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ว่าคดีนี้มีผู้เสียหายแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจในท้องที่เช่นสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยและในพื้นที่ชลบุรีอีกส่วนก็คือผู้ที่เข้ามาแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามซึ่งขณะนี้มีกว่า 20 คนแล้ว โดยขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สถานีตำรวจท้องที่เร่งรวบรวมพยานหลักฐานและส่งสำนวนมาที่กองบังคับการปราบปราม พันตำรวจเอกอเนกระบุว่าจากการสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น ส่วนจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นั้นก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ตรงนี้ก็คือเมื่อผู้เสียหายเขาสั่งของเนี่ย ปรากฏว่าหลายรายที่ไม่ได้ของตามกำหนดนะครับก็พยายามทวงถามเขาก็ผัดผ่อนบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะครับก็สุดท้ายก็ยังไม่ได้ของส่วนใหญ่ผู้เสียหายจะยังไม่ได้ของ
ไม่ได้ของเลย
สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นรายบุคคลอยู่ที่คนละ 200,000 ถึง 900,000 บาท รวมมูลค่าทั้งหมดตอนนี้นะคะมีมากกว่า 70 ล้านบาทแล้ว ส่วนที่โกดังแห่งหนึ่งที่ถูกระบุว่ามีซินแสคนดังกล่าวนั้นเป็นเจ้าของตั้งอยู่ในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีบนเนื้อที่ประมาณ 150 ตารางวาเป็นโกดังชั้นเดียวมีลานจอดรถด้านหน้าจากการตรวจสอบโดยรอบก็พบว่ามีลังไม้กองอยู่ที่รั้วจำนวนหนึ่งแล้วก็ยังพบศาลเจ้าจำลองวางกองอยู่กับพื้นด้านข้างโกดังก็ยังพบฐานหินสำหรับรองสิ่งคู่นะคะแล้วก็พบว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วโกดังด้วยค่ะ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้ไปตรวจสอบที่สุสานแห่งหนึ่งในตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีที่ถูกระบุว่าเป็นสถานที่ที่ซินแสคนดังกล่าวนั้นชักชวนให้ผู้เสียหายซื้อที่ในสุสานโดยอ้างว่าเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตมูลค่ากว่า 30 ล้านบาท โดยสุสานนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะห้ามบันทึกภาพและวิดีโอภายในสุสานผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ดูแลสุสานนะคะก็ให้ข้อมูลเพียงว่ามีหน้าที่เพียงแค่รับ ก่อสร้างตามแบบออเดอร์เท่านั้น ส่วนราคาการจองที่ดินและรายละเอียดค่าใช้จ่ายอื่นๆนั้นต้องติดต่อสอบถามจากสำนักงานของสุสานโดยตรงค่ะ